俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man สองเกตเซิร์ฟเวอร์หกสองหนึ่ง วันนี้วันที่ หกสิบแปด นะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะฮะ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ทำนะฮะ ก็เป็นการอัปเดต อ่า พลังนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ไปใช้เงินมาจาก เอ่อ หนึ่งล้านนะฮะ ก็จะเหลือประมาณหก หกหมื่นนะฮะ โอเค อันดับพลังตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง ครับ เจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่น ครับผม ผ่านด่านอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ ห้าสิบ ครับผม กิลอยู่อันดับ สาม ครับ แล้วก็ลานประลองก็วันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ อ่ะ ขออนุญาตไปตีซาวูฟหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะย้อนกลับมาตีซาวูฟนะฮะ ส่วนดวลเรียวไทม์ อ่า กดหน่อย ขอเปิดหน่อย ก็เกลือเหมือนเดิมนะฮะ อันดับ อ่า ไม่ใช่อันดับแต้มดวลเรียวไทม์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก นะฮะ โอเค เขตศึกไร้สิ้นสุดนะครับ เอ่อ ผมยังลงไม่ครบ ห้าสิบ แต้ม เอ้ย ห้า อ่า ชนะ ห้าสิบ ครั้งนะฮะ ยังลงไม่ครบนะ แต่ที่เหลือลงครบหมดแล้ว ลงได้หมดแล้ว รายวันก็ลงไปแล้ว โอเค ชนะแค่ สิบเจ็ด ครั้งเอง คือตัวละครมันไม่มีอะฮะ ตัวละครมันมีตัว damage ตัวเดียว แล้วก็ตัว core ตัวหนึ่ง ก็ยืนรับ damage เขาก็ฆ่าเขาไม่ได้ก็แพ้ฮะ ประมาณนี้ อ่า ได้ของทองนะ โอเค งั้นเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะฮะ กับรองเท้านักดาบนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ไป ก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ หลังๆนี้คือถ้าเป็น เอช พี Damage กับ Damage เอช พี นี่คือผมคิดว่ามันไม่ดีนะ เพราะว่าใน ในสิ่งที่ผมได้มาคือมันเยอะแล้วไง มันเยอะแล้วอะดูดิ เนี่ยโจมตีข้างล่างเป็น เอช พี อ่า แล้วก็โจมตีป้องกันอย่างเนี้ย โจมตี เอช พี เนี่ยฮะ เอช พี โจมตีเนี่ยมันสลับกันอยู่เนี่ยฮะ มันได้ค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ไม่ work อะฮะ ดูดิ เนี่ยถ้าเป็นเออโจมถ้าเป็น เอช พี เอช พี เอช พี เนี่ยจะสวยมากเลย แล้วตอนนี้คือ เหมือนจะทำของ ของแดงได้แล้วนะฮะเนี่ย แต่เงินยังไม่พอนะฮะ ซึ่งผมจะทำไปก่อนนะ เพราะว่าก็น่าจะหาของดีกว่านี้ลำบากอะ่ะ เพราะผมก็เปิดมาได้ป้องกันป้องกันกระจุยกระจายเลยก็ไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าผมใจร้อนนะ อยากกด <laughs> สายกดสายเปิด อยากเปิดนะฮะ โอเคแล้วก็พูดเรื่อยๆพูดแพร่มไปเรื่อย ส่วนกิจกรรมสงครามล่าสมบัตินะครับก็ผมก็ลงทุกวัน เพิ่งจะถึงร้อยร้อยเดียวความคืบหน้านะฮะ อันนี้สองร้อยมันจะปลดล็อกนะฮะก็ยังไม่ถึงนะฮะ ได้ ร้อยเดียวตอนนี้ ได้ร้อยสิบเก้าแล้ว มีอันเดียวนี่หว่าได้ร้อยยี่สิบสองครับ ร้อยยี่สิบสาม ก็จะอยู่ประมาณนี้ไอ้ส่วนตรงนี้ผมเล่นไปแล้วนะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะได้เงินมาอันนี้จะได้สองหมื่นนะฮะ สองหมื่นกี่กล่องไม่รู้เมื่อกี้นี้ ก็ของดองก็ไม่มีอะไรเลยก็มีเพชรอยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับ น่าจะมาวันที่สิบห้านะตั๋ว คิดว่ารับของไปก่อน โอเคครับงั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเรามาตีซาวุฟกันเลยดีกว่า แล้วเรามาดูกันว่าเราจะชนะไหม ซึ่งตัวละครของเรานะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เอาไปยืนข้างหลังนะฮะ จี โฟร์ นี่ผมจะเอาไว้ยืนตรงกลางนะมันจะได้เลือดได้เลือดด้วยแล้วก็ลด ล้าง debuff stun นะฮะ ส่วนเอาดาร์กชายลงมา damage ผมจะ เอายุงมาไล่ฟันดีไหมเอายุงมาไล่ข่วนดีไหม แต่มันก็ damage ไม่เข้าหรอกฮะ อืมเอามายืนหนาๆไหม เนี่ย เอช พี เอช พี ตัว เอช พี เยอะเนี่ย เอามายืนหนาๆดีกว่าโอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะแถวหลังจะเป็นโซนิกครับ จี โฟร์ ยู อาร์ จักรพรรดิ ยู อาร์ นะฮะส่วนแถวหน้าจะเป็นโจซีอาชูล่าคาบุโตะจีนอสนะฮะ ส่วนของคุณซาวูฟนะครับซาวูฟนี่ ซาวูฟนี่อ่า แถวหลังแถวบนแถวแถวแถวบนนะฮะจะเป็นอ่าแฟต ยู อาร์ นะครับเจนอสนะครับแล้วก็ Mosquito Girl ยู อาร์ นะครับข้างล่างจะเป็น Phoenix เอส เอส อาร์ บวกนะครับแล้วก็ปู่บอมแล้วก็โซนิกนะครับผมน่าจะโดนตัดไฟรัวๆนะครับคิดว่าไม่น่าชนะนะฮะต่อให้เขาไม่มี อ่าคอปูเอ้ยคอเด็กก็ตามนะฮะ ไม่คิดว่าจะชนะเพราะว่า เอ่อโซนิกเขาได้เปิดก่อนนะฮะ พอโซนิกเขาได้เปิดก่อนนี้เขาทีมเขาก็จะได้เปิดก่อนแล้วก็ลด พลังงานของผมด้วย เอาลืมเปิด อ่ะ ก็เปิดให้ดูนะฮะอ่าดาวจรวดนะฮะ นี่ขนาดผมมีนี่โล่เด็กนะยังโดนไปเก้า เก้าแสนนะฮะเมื่อกี้นี้ นะแล้วก็โดนอ่า โดนระเบิดของ จี โฟร์ ผมไปนะฮะหายไปแล้ว ตัว damage เขาหายไปแล้วนะ อ่ะเขากลับมาอีกครับเขากลับมาอีกเพราะเอ่อ ไอฟีนิกแมนนะฮะ ดาบแห่งแสงครับ ปาดมาอยู่ที่สองล้านฮะ ผมคิดว่าแฟตอะต่อให้มันตก meta ยังไงมันก็ได้เฉิดนะฮะ ถ้าปั้นของมันจนสุดอะ เพราะว่ามันได้ลำรัวๆ มันจะมาหงอยตอน เอ่อ ฟูบุกิเข้า แค่ไม่ได้ลำแค่นั้นเอง แต่ถ้า damage ของ อ่า เพื่อนๆแรงจริงนะ มันก็จะฟันค่อนข้างที่จะเข้านะฮะ แต่ถ้าถามว่า ตัวอะไรโกงที่สุดนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น อ่า ไอ อัศวินจักรกล ยู อาร์ นะฮะ ตัว ตัวนี้โกง โกงจริง ต้อง และใช้เลือดด้วย ใช้เลือดเป็นไอ้นั่นด้วย เป็น damage ตัวเองด้วย คือค่อนข้างที่จะโกงนะ เห็นมันยืน เห็นใน เอ่อ ในช่องอื่นเขารีวิวกันก็ มันก็ปาด ปาดเรื่อยๆอ่ะ ปาดแถวหน้าแถวหลังเนี่ยเหมือน Mosquito Girl เนี่ย ปาดเหมือนกันอ่ะ เห็นไหม เนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แฟนเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมก็จะไปเอาราชานะฮะ ตัวต่อไปที่ผมจะเอาก็จะเป็นราชาซีฟู้ดนะฮะ ซึ่ง ซึ่งผมอ่ะไม่ ไม่ ไม่เอายุงอยู่แล้วไง เพราะว่ามัน มันไม่ได้อ่ะ ไปเอาซีฟู้ดมาเป็น damage ให้เราดีกว่า แล้วมันได้ ได้โล่ได้อะไรด้วยไง เพราะว่าช่องหนึ่งมัน มันจะโล่งอยู่ ของผมมันจะโล่งอยู่ช่องหนึ่งฮะ ถ้า เพราะว่าผมใช้ จี โฟร์ กับโจซี combo กันอยู่นะฮะ ตอนนี้คือเวลามันระเบิดลูกไฟใช่ไหม ระเบิด สถานะระเบิดอ่ะ มันก็จะกระจาย damage ไปด้วย จี โฟร์ อ่ะ อืม แต่ตอนนี้ จี โฟร์ ผมตุยไปแล้วไง เห็นไหม มันก็จะไหล ไหลไปเรื่อย แต่ถ้า G ไอ โจซี ผมยังอยู่นี่ น่าจะโดนระเบิดทั้งทีมไง อ่ะ ผมน่าจะชนะแล้ว โอเคฮะ เราได้เลื่อนอันดับมาอีก สิบสอง อันดับนะฮะ อยู่อันดับที่ หกสิบสาม ครับ ส่วนแถวข้างบนนี้ก็ดูสภาพนะฮะ กระบองเหล็กกันยืนกันเรียงเป็นตับเลย ผมสู้คนที่มีจักรพรรดิเด็กเหมือนกันไม่ได้นะ เพราะว่า เนี่ย เหมือนตัวของเขามันจะโกงกว่า หรือยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลองสู้ดู โอเค อ่ะ ถ้า ถ้ามีดวงเนตรเนี่ย คิดว่าผมน่าจะชนะนะ ผมจะน่าจะเลื่อนมาที่ ห้าสิบเจ็ด ได้ งั้นลองสู้กันเลยฮะ อ่านว่าอะไร แคแชง <laughs> เนี่ย ทีมเขามีจักรพรรดิเด็กตัวเดียวนะฮะ ที่อยู่แถวหน้านะฮะ อันติแล้วอันติอีก สะบั้นแขนครับ โหคำนี้ ตั้งแต่กายหงิด นี่ผมก็ไม่เคยได้ยินอีกเลยนะ สะบั้นแขนเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ดูคลิปของคุณกายหงิดเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วคือก็ไม่ไม่ไม่ได้ยินอีกเลยนะสะบั้นแค้นอะ ฝังสี่เงา เนี่ยอ่าใช่ใช่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพราะว่าตัว damage ผมมีไง ผมมีตัว damage ยู อาร์ ไงแล้วก็ถ้าโจซีผมไม่ตายนี่ก็น่าจะโดนระเบิดกันรัวๆ อาวุธสามดาวนี่ได้มาจากกิจกรรมนะนะฮะทุ่งนาแต่เป็นทุ่งนานะครับ ในอันดับน่าจะได้อันดับประมาณที่ยี่สิบแปดหรือสามสิบสองนี่แหละ เห็นไหมมันจะระเบิดไปเรื่อยเลย อสรพิษงูจู่โจมครับ <coughs> สตันมาฮะสตันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอ่อ จี โฟร์ เราจะล้างนะฮะ สตันเหรอโดนต่อยไปดิเห็นไหมมันจะล้างใช้ passive นะครับของ จี โฟร์ นะครับ จี โฟร์ นี่เป็นตัวที่ดีนะฮะ ก็ผมคิดว่ามันตัวมันดีนะ เนี่ยแล้วดูเลือดแถวหลังเนี่ยผมได้เลือดม่วงด้วยเห็นไหมหนึ่งจุดเห็นไหม อ่าเขาเรียกว่าเลือดแล้วน่าจะใช่นะฮะ จริงๆอะทีมผมอะถ้าไม่มีจักรพรรดิเด่งนะคือแบบ เป็นตัวเป็นทีมง่อยๆเลยสู้ใครเขาไม่ได้ อันนี้พอได้ จี โฟร์ มาก็พอได้สวนนะฮะ จี โฟร์ ก็ดวงดีด้วยนะเปิดเอ่อตัวเหลืองสิบใบได้เลย น่าจะชนะแล้วครับโอ้แต่ซุยริวเขาเตะเข้านะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โฮโลแกรมสไตร์ครับ ห้ามหกแสนครับ ต่อด้วยคลื่นเลเซอร์คลั่งครับ เล็งครับยิงครับ damage ตัวเดียวครับล้านสามครับบวกกันระเบิดเข้าไปอีกเมื่อกี้ดูไม่ทันครับหลายหลายชั้นเกิน ต่อด้วยระบำข้ามพินาศครับติดโล่ครับหนึ่งครับรวม damage เป็นสองครับกระแทกกับพื้น ฟื้นขึ้นมาทำไมฟื้นขึ้นมาก็โดนระบำข้างพินาศครับต่อยไปหกล้านครับ ที่เหลือก็ตีธรรมดาครับลูกไฟไม่พอ ฝังสี่เงาครับของฝั่งเขามา แล้วก็ฝังสี่เงาอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยผมชอบมากเลยนะฝังสี่เงาสองครั้งเนี่ยแต่ประเด็นคือของผมมันก็ไม่ครบนะ ไม่ครบสามแถวนะครับแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยแถวสี่เนี่ย ไม่ครบสี่แถวนะ มันจะขาดประมาณแถวสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เพราะถ้าโซนิกมีเสียบสองที damage ถึงถึงนี่แบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ damage สามล้านครับ โฮโลแกรมไซส์ครับ ต่อด้วยขึ้นเลเซอร์คลั่งครับ ใส่จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ครับ อืมหนึ่งแสนสามหมื่นครับ ระเบิดไปอีกสามชั้นครับ ชั้นละสองหมื่นสี่ครับ ต่อด้วยระบำข้ามพินาศครับ สี่หมื่นครับ จักรพรรดิเด็กเขานี่ถึกมากเลยนะ สับบ้านแค้นครับ damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นครับ เราก็ระบำข้างพินาศสวนกลับไปครับพัมหกล้านสองครับ ลงไปจูบพื้นอีกแล้วครับ จังหวะนี้ เข้า turn ที่สามแล้วนะฮะ เนี่ย มัน มันจะเป็นทรงเนี้ยคือแบบว่ามัน มันจะทำอะไรเด็กเขาไม่ค่อยได้อะเนี่ยโจซีผมปิวไปแล้ว แต่คิดว่าแถวหลังผมถึงกว่าแถวหน้าฮะ damage เริ่มเข้าแล้วนะฮะ ซุยริวนี่ก็มันมี passive มันเอ่อ ไอโกเคสึนะฮะ ถ้าตีไม่กิดติดคีหรือว่าอะไรเนี่ยแหละจำจำไม่ค่อยได้นะฮะ ถึกมากนะฮะ บอกเลยว่าซุยริวนี่สึกถึกมาก น่าจะตีกันไป ยาวๆฮะ เนี่ยจนขึ้น จนขึ้นประหยัดพลังงาน ชอบจริงเลย <laughs> ชอบจริงเลย ไปแล้วครับ ซอมบี้แมนหงายท้องไปแล้ว เอ่อ เดือนหน้าจะเป็นซอมบี้แมนมานะครับ กลางเดือนนี้จะเป็นแฟตยูเทิร์นนะฮะ ยูเทิร์นมา return นะฮะ ยูเทิร์นนั้นมันลดแล้วฮะ กลับลดเลย ก็น่าจะยาวๆยันสิบ turn นะครับ เพราะว่าเลือดเขายังไม่ลดเลยฮะ นี่ขนาดเรามีตัว damage อย่าง จี โฟร์ นะเนี่ย เลือดเขายังไม่ลดเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะชนะไหมเพราะเลือดเขาไม่ลดเลยไม่กระดิกเลย เลือดจักรพรรดิเด็กเขา ถึกมากฮะ และ skill มาก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะฮะ ยาวไป ถึกเวอร์ฮะถ้า damage ไม่ต่างจริงก็ก็เล่นยากประมาณนี้ฮะ โอเค อ่า งั้นขออนุญาตกดข้ามนะ ก็น่าจะ ไปอีกนี้ยาวๆจนสิบ turn นะฮะ แต่จีน้อยผมวันนี้จะไปก่อนเลยนะ ขออนุญาตกดข้ามเลยกันครับ ไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะ แพ้นะครับ เพราะไปตีเขาแล้วเลือดมันมันไม่ตายนะ ก็จะเป็นตรงนี้เพราะว่าถ้าคุณ damage ไม่ถึงนะฮะ ต่อให้คุณตีเขาเหลือ คนเดียวเนี้ย เราก็ไม่ชนะนะฮะ เนี่ย ถ้าดูเปิดมาเลื่อนมาเจอจักรพรรดิดิ่งนี่คือผม ไม่อยากสู้ด้วยนะ เพราะว่า damage ผมไม่มีนะ เสียดายตรงนี้ โอเคครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบและถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดนู่น กดนี่ กดนั่นให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย